ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ลูกซายหล่าสิพาตำป่นกบ กินกับลวกผักข้าวงายนะครับ เผลอคราวเดียวปิ้งกบไว้ไหม้แล้ว ไปคาแต่ไปเก็บผัก แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าไหม้แหน่ก็บ่เป็นหยัง ว่าเราตำป่นมันสิแซ่บดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกินกับลวกผัก บ่ได้กินป่นกบโดนแล้วเด้ มันสิเป็นปีสองปีแล้วติ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อครับ เก็บต้นหอมไปใส่ป่นปลา ป่นกบก่อนครับ เนี่ย ผมปลูกไว้ในท่อจ้ะ เพราะว่าบ้านบ่มีพื้นที่เนาะ บ้านบ่มีหม่องปลูก บ้านมีแต่ปูน ท่อบักยาวเลยนะ เมื่อคืนนี้ลมแฮง ใบผักก็ยังหัก สำบายคักเลย <laughs> มีตลาดอยู่ในบ้านเลยครับ เฮ็ดกับข้าวนี่ บ่ได้ซื้อหยังจักแนวเลย มื้อนี้สิอ่อมกบนะครับ อันนี้นี่บักพริก บักพริกปิ้งมาแล้ว เป็นหน่วยกลมๆจั่งซี้แหละครับ ผู้ใดเอิ้นว่าพันธุ์หยังก็บ่รู้ ผู้ใดอยากได้ก็ส่งซองจดหมายติดแสตมป์ส่งมาเด้อครับ เดี๋ยวผมสิแจก เดี๋ยวสิลงที่อยู่ให้อยู่ท้ายคลิปในคอมเมนต์นะครับ มีคนอยากได้หลายคนอยู่ ผมก็ส่งให้หลายคนแล้วล่ะ ปันกันไปปลูกเนาะ ปันกันไปกิน ผมคนมักเฮ็ดกับข้าวเด้ฮะ สมัยเด็กน้อย เบิ่งอีแม่ลาวเฮ็ด เฮ็ดเป็นซุอย่างซุแนวแหละ กับข้าวอีสาน กบก็ปิ้งแล้ว ปิ้งแล้วมาต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะ ใส่เบิดโตเลยเด้ เสียดาย ตำยากเด้ กบตัวใหญ่ ตำให้มันแหลกเนาะ กบตัวใหญ่ หยาบนี่ ป่นกบเฒ่า เนาะบ่แหลกได้ปานใดก็ได้ดอกเนาะ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดดีแล้วก็ หยอดน้ำปลาไปจักหน่อย คนน้ำปลาแดกเลยบัดนี้ สุดยอด เผ็ดบักพริก เห็นหน่วยน้อยๆกลมๆก็เผ็ดดีเด้อครับ ผู้ใดอยากได้บักพริกพันธุ์บักพริกไปปลูกก็ส่งจดหมายมาเด้อ แจก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหาผักลวกกินกับป่นกบเนาะ แล้วครับ ป่นกบ กับลวกผัก ข่าอ่อน แล้วก็ดอกข่า กับข้าวเหนียวร้อนๆ บ่ได้กินให้เบิ่งดอก มันกินบ่เรียบร้อยปานใด <laughs> สิต้องการอิหยังอีกเนาะ ชีวิตเนาะ แค่นี้แหละ มีข้าวกิน มีกับข้าว แค่นั้นเองตั๊วเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับที่ติดตามเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ สู่กินอีกครับ